เวลา 17:31 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าหญิงอังเกลิกาลาตูฟูอีเปกาตูกูอาโฮซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงแคนเบราเครือรัฐออสเตรเลียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรตองกาประจำประเทศไทย ในการมาทรงดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรตองกาประจำประเทศไทยเจ้าหญิงอังเกลิกาลาตูฟูอีเปกาตูกูอาโฮทรงดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรตองกาประจำเครือรัฐออสเตรเลียด้วย เวลา 17:34 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายซิมงปิแยอาดอวลองซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบนินประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบนินประจำประเทศไทยนายซิมงปิแยอาดอเวลองได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบนินประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนและเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบนินประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย เวลา 17:37 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเบลมิรูจูแซมาลาตีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโมซัมบิกประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโมซัมบิกประจำประเทศไทยนายเบลมิรูจูแซมาลาตีได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโมซัมบิกประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซียด้วย เวลา 17:43 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเควิน เอ็ม ไอแซคซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเซนต์คิตและเนวิสประจำประเทศไทยคนแรก ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเซนต์คิตและเนวิสประจำประเทศไทยนายเควิน เอ็ม ไอแซคได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเซนต์คิตและเนวิสประจำสหราชอาณาจักรและเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเซนต์คิตและเนวิสประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย เวลา 17:47 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเปาโลดิโอนิซีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทย ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทยนายเปาโลดิโอนิซีเคยดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางการทูตประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาเศรษฐกิจสาธารณรัฐอิตาลีมาก่อน เวลา 17:50 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนาเขตสิงห์ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทย ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยนายนาเขตสิงห์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอินเดียมาก่อน
เวลา 7:20 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ทรงบาทพระสงฆ์เนื่องในโอกาสครบ 6 ปี วันกำเนิดสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ซึ่งเดิมชื่อวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย กำเนิดขึ้นโดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2457 เป็นสถาบันแห่งแรกที่เปิดสอนหลักสูตรวิชาการพยาบาลในประเทศไทย ต่อมาได้ยกฐานะเป็นสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ตามพระราชบัญญัติสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย พุทธศักราช 2559 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตเป็นกรณีพิเศษเฉพาะราย ให้ใช้ชื่อสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการศึกษาการแพทย์การสาธารณสุข และวิชาชีพพยาบาลของไทย โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นนายกสภาสถาบัน เวลา 9:36 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางออนาซากิฟ เอกอัครราชทูต รัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสเข้ารับหน้าที่ นางวราพรภาทยกุล ผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนภาทยกุลการดนตรี และนาฏศิลป์นำคณะกรรมการมูลนิธิเตือนภาทยกุล และครู โรงเรียนภาทยกุลการดนตรี และนาฏศิลป์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และสิ่งของต่างๆ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 โอกาสนี้ครูที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลา 15 ปี และผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก พร้อมทั้งทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนโรงเรียนภาทยกุลการดนตรี และนาฏศิลป์ ประกอบด้วยการบรรเลงการแสดงชุดรำถวายพระพร การบรรเลงเพลงนาคบริพัตร2ชั้น ทางเปลี่ยน ทางบรรเลงครูเตือนภาทยกุล และการบรรเลงดนตรีรีไซเคิล และการแสดงชุดระบำสมิระ เวลา 14:03 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุกิจจันทองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นำคณะกรรมการสมาคมสโมสรองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้และผู้บริหารองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้พร้อมด้วยผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลคนสร้างป่าออป.ครั้งที่ 5/2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงานสรุปผลการดำเนินงานของสมาคมพลเอกธวัชชัยชวนสมบูรณ์ที่ปรึกษาผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนำคณะอาจารย์หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการและพัฒนาทรัพยากรมหาวิทยาลัยแม่โจ้และผู้บริหารเครือสุภาพรกรุ๊ปเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระธาตุดอยสุเทพองค์จำลองปิดทองกระเช้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรบำรุงผิวกายและกระเช้าผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบำรุงผิวกาย นางพิชามนปัทมาธาดาประธานเจ้าหน้าที่บริษัทคอสมี่จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทคอสมี่จำกัดและผู้บริหารบริษัทสยามกัญชงอินดัสทรีจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพระอ้อมผู้ใหญ่สำเร็จรูปขนาดกลางและขนาดใหญ่เข็มสำหรับฉีดวัคซีนและหน้ากากอนามัยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นางสาวกัญญพรเกียรติกุลกำจรผู้จัดการแผนกทันตแพทย์สัมพันธ์บริษัทคอลเกตปาล์มโอลิฟประเทศไทยจำกัดและคณะพร้อมด้วยผู้ชนะเลิศการประกวดวาดภาพระบายสีฟอฟันสวยยิ้มใสประจำปี 2565 ในระดับประถมศึกษาอายุ 6-9 ปีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายยาสีฟันและแปรงสีฟันเพื่อพระราชทานแก่โครงการตามพระราชดำริ นายประกายเพชรแหวนเกตอัยการอาวุโสและนายนิพนธ์แหวนเกตเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบทุนการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 นายสุรศักดิ์การุณผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชูทิศนำคณะผู้บริหารผู้แทนครูโรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณจังหวัดสงขลาโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพจังหวัดเชียงใหม่โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฉิมจังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสานจังหวัดมุกดาหารเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2565 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโอกาสนี้ผู้บริหารโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มที่ระลึกเพื่อนำไปมอบแก่ครูผู้เกษียณอายุราชการด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสณชุดตรวจชายแดนที่ 4410 จำนวน 30 ชุดและหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่ 32 จำนวน 30 ชุด จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดยะลาณหมวดเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 30 อำเภอบันนังสตาจำนวน 50 ชุด เจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลบุดี บ้านจือนือแรอำเภอเมืองยะลาจำนวน 24 ชุด โอกาสนี้ได้ไปเป็นประธานในงานวันสถาปนาโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาครบ 13 ปี มอบโล่รางวัลแก่บุคลากรศิษย์ดีเด่นและมอบประกาศนียบัตรแก่ศิษย์พระดาบสที่จบการศึกษารุ่นที่ 12 ประจำปี 2565 พร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ศิษย์พระดาบสปัจจุบันจำนวน 80 คนในตอนบ่ายเดินทางไปจังหวัดปัตตานีเริ่มจากที่ค่ายสิรินธรอำเภอยะรังได้ไปประชุมติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและฝ่ายปกครองร่วมประชุมรายงานสถานการณ์ ต่อจากนั้นได้ไปมอบสิ่งของพระราชทานแก่เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 อำเภอสายบุรีจำนวน 60 ชุดและเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรสายบุรีจำนวน 60 ชุด จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ให้ได้ทราบโดยการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนอย่างหาที่สุดมิได้
ที่โรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจตรีอับดุลรอชะมะสนิงจ่าสิบตำรวจมะไซดีการีจ่าสิบตำรวจณัฐวุฒิปดูกาสิบตำรวจตรีธีรดลสิงห์ศรีสันติและนายมูฮัมหมัดรอฟิตมามะซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูได้ออกปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนบ้านนาเตยเหตุเกิดบริเวณริมถนนสายโกตาบารูท่าเรือบ้านนาเตยหมู่ที่ 3 ตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2566
พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนเบตตี้ดูเมน2ช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2542 โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานนามโรงเรียนเพื่อรำลึกถึงท่านผู้หญิงเบ็ตตี้ดูเมนพระสหายของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้ทำคุณงามความดีแก่ประเทศชาติในด้านการศึกษาเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 678 คนเป็นโรงเรียนนำร่องด้านคุณธรรมและจริยธรรมผนวกกับหลักสูตรการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยส่งเสริมและพัฒนาชุมชนเป็นสื่อกลางในการประสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยลาวอย่างมั่นคงรวมทั้งการพัฒนาทักษะด้านศิลปหัตถกรรมในท้องถิ่นเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ผู้เรียนและครอบครัว ในช่วงบ่ายลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิให้เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เมื่อปี 2556 เพื่อรองรับการเข้าถึงทางการศึกษาของนักเรียนในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญมุกดาหารและใกล้เคียงปัจจุบันเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพในสาขาคอมพิวเตอร์และธุรกิจและสาขาวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยวแบบอยู่ประจำและไปกลับมีนักเรียน 633 คนโดยมุ่งเน้นพัฒนาการเรียนการสอนตามหลักเกณฑ์ทางการศึกษาพร้อมส่งเสริมทักษะในด้านต่างๆที่ครอบคลุมความสามารถของผู้เรียนยึดความสนใจของผู้เรียนเป็นหลักนอกจากนี้โรงเรียนยังเป็นศูนย์กลางร้านค้าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของนักเรียนและชุมชนภายใต้แบรนด์แสงเพชรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญและเป็นการส่งเสริมทักษะด้านอาชีพแก่ผู้เรียนซึ่งอยู่ในหลักสูตรการงานและพื้นฐานอาชีพวิชาข้าวไทยในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย